Safari ใน macOS สิบห้า นะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันในส่วนของการซ่อนนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มาพร้อมกับตัว Safari ใหม่นะครับ สำหรับในส่วนของจุดซ่อนนะครับที่ address bar นะครับ ก็จะมีจุดนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกต ก็เลือก Hide Distracting Item นะครับ จากนั้นกดตกลงว่าโอเคนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของส่วนที่เราสามารถที่จะ select เพื่อจะซ่อนได้นะครับ เราเลือกจุดที่เราต้องการซ่อนได้เลยนะครับ นะครับ ก็เลือกได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ บางคนซ่อนหัวข้อต่างๆที่ไม่ต้องการนะครับ หรือว่า ad ต่างๆ ก็สามารถซ่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นว่า done นะครับ เราสามารถที่จะทำการ refresh ดูนะครับ จุดที่เราซ่อนไว้ก็จะไม่แสดงอีกเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะคืนกลับค่าได้นะครับ เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ หากต้องการจุดอื่นเพิ่มเติมที่เราต้องการซ่อนในหน้าเว็บไซต์ Safari นะครับ ก็เลือกเพิ่มเติมได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เพื่อการใช้งานที่ส่วนที่เราจำเป็นเท่านั้นนะครับ หากเราต้องการแสดงส่วนที่เราซ่อนไว้นะครับ เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อจะคืนค่ากลับมาให้เป็นแบบเดิมนะครับ โดยไปเลือกในส่วนของโชว์ตัวที่เราซ่อนไว้นะครับ นะครับกดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะกลับคืนมาได้เป็นปกตินะครับ นี่เป็นฟังก์ชันใน Safari macOS สิบห้า นะครับ